สวัสดีครับ เพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านได้ชมนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะของวันนี้นะฮะก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะที่เกิดพายุลมแรงนะฮะถึงขนาดเอา เอ่อป้ายลงล้มลงได้นะฮะ ก็ลองวิเคราะห์สถานการณ์ดูนะครับ การเคลื่อนตัวของแม่เหล็กขั้วเหนือนะฮะ ขั้วเหนือของแม่เหล็กโลกนะฮะ ที่จะมุ่งหน้าไปที่ตำแหน่ง สี่สิบ องศานะฮะฉะนั้น ในสภาพของประจุต่างๆนะครับก็จะ ที่มีสภาวะที่ต่างก็จะ มวลตัววิ่งเข้าหากันนะฮะ ฉะนั้นในรอยเลื่อนต่างๆนะฮะ จะมีถ้าสังเกต ให้ดีๆนะฮะ ในส่วนของรอยเลื่อนเนี่ยจะมีพายุเกิดขึ้นอย่างมากนะฮะที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่รอยเลื่อน ในแต่ละจุดนะครับ หรือเราเรียกว่ารอย เอ่อวงแหวนแห่งไฟหรือ รอยต่อของแผ่นเพลทของเปลือกโลกต่างๆนะฮะ แล้วก็จะต้องตามมาอีกด้วย ภูเขาไฟปะทุหรือแผ่นดินไหวต่างๆเกิดขึ้น ในหลายพื้นที่นะฮะ ก็วิเคราะห์ไปด้วยกัน ก็อย่างช่วงท้ายคลิปนะฮะผมก็จะฝากผลิตภัณฑ์ของ Cafe Lion นะครับคือกาแฟดริปนะฮะชาเขียวดริปและก็ช็อกโกแลตนะฮะ ติดต่อสนใจนะฮะติดต่อมาในที่ ไอ ดี ไลน์ จี อี เอ ที ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก หก ศูนย์ สี่ หก นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ